ทุกคนทุกคนสวัสดีครับนี่เกาะกูดคาบานาทุกคน นั่งกินอาหารเช้าไปในห้องนอนเดินลงทะเลได้ตลอด 24 ชั่วโมงทุกคน นั่งทานอาหารเช้าไปมองทะเลไปอดไม่ได้ นะครับต้องถ่ายคลิปทะเลสวยๆทรายขาวๆแล้วก็ดูสินะฮะนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะฮะ เนี่ยเล่นน้ำกันเห็นไหมข้างล่างเนี่ยทุกคนไปดูไหม ว่าเขาเล่นน้ำกันยังไงบ้างอุ้ยหมาน่ารักจังเลยทุกคน น้ำทะเลสวยมาก How beautiful it is ทุกคน ไปเราไปดูกัน ฝรั่งเขาเล่นน้ำกันยังไงบ้างนี่ฮะทุกคน ว่าไงครับหมาทะเล ทำไรลูก What are you digging? ขุดอะไร เขาขุดอะไร ฉี่ตรงนี้เลยเหรอทุกคนทุเรศจริงๆนู่นเพื่อนมาแล้ววิ่งเพื่อนวิ่งมาแล้ว สวยมากทุกคนดูสิ สวยเหลือเกินทุกคน เนี่ยใต้สะพานทุกคนจะมีปลาเยอะมากเป็นปลาทะเลจริงๆนะปลาผีเสื้อปลาทับทิมเราเห็นปลานกแก้วด้วยนะทุกคนเนี่ยตั้งใต้เนี่ยตอนเช้าๆเราไปเดินมาแล้วทุกคนจ๋าเรามาซิกนี่บ้างเดี๋ยวเราจะเดินไปอ่าวหาดเขาเรียกว่าหาดคลองเจ้าเหรอตรงนี้เดินไปถึงทะลุตรงนู้นเขาบอกว่าก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะทุกคนแต่นี่คือเกาะกูดคาบานาทุกคน ทุกคนนี่ฮะฝรั่งอาบแดดของแท้เลยทุกคนจ๋า เลิศมากน่ารักไหม ลุกขึ้นมาให้เห็นหุ่นเซ็กซี่หน่อยทุกคนนี่ฮะ เราสามารถเดินไปถึงนู้นได้เลยทุกคนเดินไปนู้น เดินไปเรื่อยๆสวยๆทุกคนจ๋า โอ้ยฝรั่ง ฝรั่งหุ่นดีทุกคน ไป เปียก นี่ค่ะทุกคน สวยมาก นี่ทุกคน นี่ค่ะเกาะกูดคาบาน่าทุกคน สวยมาก ไฮ นี่ค่ะสามารถเดินถึงกันหมดเลยนะทุกคนนะ เดินทะเลดำตรงนี้ปะการัง ไปดูกันทุกคน สวยทุกคน เห็นไหม นี่ค่ะเดินถึงกันหมดเลยทุกคนจ๋า ว้าว ดูสิ สวยงามตามท้องเรื่อง เราควรจะลงเล่นนะ โอ้ยไม่ต้องไปไหนไกลอยู่แค่ชุม <coughs> เกาะกูดคาบาน่า <coughs> ขอโทษทุกคน <coughs> เกาะกูดคาบาน่าก็พอแล้ว อยู่แถวนี้ก็พอแล้วแต่เดินตรงไปนู้นก็จะบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะทุกคนเนาะ ดูสิสวยมากทุกคน เอ้ย ว่า baby ว้าว very cute Hello เนี่ยทุกคนเห็นไหมความน่ารัก เกาะกูดคาบาน่าอุ้ยมีผีเสื้อด้วยลูกผีเสื้อทะเล บินอยู่เห็นไหมครับ แล้วเจอกันนะครับเกาะกูดคาบาน่าทุกคนมาแล้วไม่ผิดหวังทุกคนนี่ขนาดตรงต้น beginning of the high season นะ จริงๆ คนจะเยอะกว่านี้แน่นอน นี่คือเพิ่งจะพฤศจิเองเนาะโอ้โหธันวานี่เขาบอกตรงนี้เต็มเลยคนนักท่องเที่ยวนี่ผีเสื้อบินเนี่ยทุกคน ผีเสื้อบินพามาเกาะกูดคาบาน่า